เออเดี๋ยวหายเลยแม่มารับครับโอ้ยมีแรงและมีแรงและโอ้โหโอ้โห ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาทำว่าฉันหายแล้ว อืม อยู่กับพี่หมิวก่อนลูก นะ เออรักษาให้หายครับ นี่ นี่แหละทุกคน เวลาเขาไม่สบายเนาะเราก็ปล่อยแย่เขาไปด้วยนี่ขนาดแมวแล้วลูกเราจะขนาดไหนนะทุกคนทำไมทำไมไหนเอาไม่เอามือออกมาไม่เอามือออกมามือเป็น นั่นอยู่ลูก อืม ครับโอ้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 ย ไฮไฟก่อนไฮไฟก่อน ไหนไฮไฟยังไงลืมยังโอ้ อืม อืมไฮไฟก่อนไฮไฟก่อน อืมอืมอืม อืม ครับดีขึ้นแล้วเห็นไหมร้องได้แล้ว เออ ครับผมครับผมครับผม ครับผม อ่ามาอัปมาอัปเดตอาการน้องมีตังนะทุกคน สองวันที่อยู่บ้านหมอดีขึ้นเยอะ นี่เลยนี่เลยมีตัง โอ้ลูก โอ้ขาคนสวยนั่นแมวดุแมวดุ อืมนี่มีเพื่อนอยู่มีเพื่อนอยู่ไม่เป็นไรลูกไม่เหงาเดี๋ยวตอนเย็นแม่มา แม่มาอีกเดี๋ยวมาเย็นเที่ยวทั้งเช้าทั้งเย็นนั่นแหละ อยู่ให้หายได้กลับบ้านอยู่ให้หายอยู่ให้หายก่อนให้อึได้จีก่อน อืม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  อืมสีกองใหญ่ไม่ต้องสีไม่ต้องสี ไม่ต้องสีกองเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ครับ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  เอออยู่กับพี่หมิวเอ๊ะไม่มีเสียงพอแม่มาแล้วมีเสียงนะ ฮะ พอแม่มาแล้วมีเสียงเนาะอืม อืม เอออยู่ให้หายเลยอยู่ให้หายเลยรอบนี้อยู่ให้หายครับ เออฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้มีตังค์ด้วยนะคะฝากดูคลิปมีตังค์เยอะๆนะคะทุกคน <laughs> อยู่บ้านนะนอนคล่องคร่อเชียว <laughs> ที่นี่มีสี ไม่ต้องโชว์ว่าฉันหายแล้วกลับบ้านยังกลับไม่ได้ เออคือ ครับ มีตังครับ อืออยู่ลูกนอนน่ะ อืม ไม่เป็นไรลูกเออเห็นไหมได้น้ำเกลือดีขึ้นน่ะ ในคงในคอก็จะดีขึ้นลูก อืมเออเดี๋ยวกลับมาเป็นแมวหล่อ อืม หางเป็นพวงหายไปหมดเลยเห็นไหม อืมจากหางเป็นพวงพวง ขนเธอหลุดหมด <laughs> ครับ ครับ ครับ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  ครับครับ คนสวย คนสวย คนสวยสวย คนสวยสวย อืม ค่ะคนสวย อืมครับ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 มีตังครับ พี่รออยู่พี่รออยู่พี่เที่ยวหาน้องมีตังอยู่ว่ามีตังอยู่ไหนเนาะ มีตังรักษาตัวให้หายนะลูก ให้หายนะแล้วเรากลับบ้านกันนะให้หายสนิทเลย หายสนิทเลย นะครับคนเก่ง อืม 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 อืมมามาแม่กอคอให้แม่กอคอให้ อืม อืม อืมสบายใจยังสบายใจยัง หายว้าวุ่นยัง อืม หายว้าวุ่นยัง <laughs> หายว้าวุ่นยังมีตังหายว้าวุ่นยัง เอ๋มีเพื่อนอยู่เยอะแยะจะโวยวายทำไมอ่ะมีตังอ่ะอืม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  อืมค่ะ ค่ะไปแล้วนะแม่จะไปแล้วนะเดี๋ยวตอนเย็นแม่มาใหม่นะอืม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  ครับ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 เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หาย น้องมีตังนะคะทุกคนดีขึ้นเยอะแล้วดีขึ้นเยอะแล้วมีตังดีขึ้นเยอะแล้ว อยู่อีกสักพักเดี๋ยวได้กลับบ้าน ครับ